ด้วยอานาปานสติเนี่ยนะ พอเจริญมาถึงจุดหนึ่ง มันจะมีสัญญาณบอกว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันเริ่มรู้ตัวขึ้นมาแบบระแคะระคาย นะหรือว่ารู้ขึ้นมาจะจะแบบได้เห็นการเปิดโปงนะรู้ว่าตัวเองเนี่ยที่แท้เป็นขันธ์ห้าไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่อะไรอย่างที่คิดมาตลอดตั้งแต่เกิด เป็นแค่การรวมร่างกัน ประสานงานร่วมมือกันแหกตา นะของขันธ์ห้า โดนแหกตาโดนต้มสนิทมาตลอด ว่ามีตัวตนอยู่ในนี้ นะ คือพอเจริญอานาปานสติไปแล้วเนี่ยมันจะมีสัญญาณบอกนะ คือยกตัวอย่างเช่นตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยจิตรวมลงไปรู้สึกถึงลมหายใจได้เองโดยไม่ได้ มีความพยายาม ไม่ได้มีใครเป็นคนสั่ง ความเป็นอัตโนมัติเนี่ย คือคีย์ที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่ง ที่เป็นเครื่องชี้ว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันจะรู้ตัวเองว่าเป็นขันธ์ห้าหรือเปล่าถ้าไม่มีความเป็นอัตโนมัติยังต้องคอยจ้ำจี้จ้ำไช ยังต้องคอยสั่งยังต้องคอยถามตัวเองว่าเอ๊ะเนี่ยมันเที่ยงหรือไม่เที่ยงเอ๊ะเนี่ยเรากำลังรู้อะไรให้มันรู้สึกคลุมเครือคลุมเครืออยู่จะดูอะไรดีเนี่ยอย่างนี้เนี่ยยังมีตัวตนนำ มันยังไม่ค่อยจะออกแนวที่ขันธ์ห้ามันจะรู้ตัวมันน่ะว่ามันเป็นขันธ์ห้า นะยังมีตัวตนของผู้พยายามดูขันธ์ห้าอยู่ หรือ พอตื่นนอนขึ้นมาจิตรวมรู้ตัวรู้ลมหายใจได้เองนะ เสร็จแล้วถ้าลุกจากที่นอนปล่อยเลยขาดเลยขาดขาดลอยลมเลยสติหายไปเลยนะมีความฟุ้งซ่านมาครอบงำแทนอันนี้ก็ยังไม่ ไม่ถือว่าเป็นสัญญาณบอกที่ดีแต่สัญญาณที่ดีคือว่าพอลุกจากเตียงนะมันรู้เท้ากระทบต่อรู้ความเคลื่อนไหวของอิริยาบถเดินต่อ จากเดิมเนี่ยที่มันเป็นท่านอนอยู่นะนอน นอนก่อนลืมตาเนี่ยรู้สึกว่าจิตรวมลงสว่างโพลงแล้วก็เห็นลมหายใจเข้าออก เนี่ยอย่างนี้เนี่ยนะอันนี้เป็นสัญญาณที่หนึ่งพอลุกจากเตียงไอ้ความใส่ใจที่จะรู้ลมหายใจยังไม่หายไปไหนนะความใส่ใจที่จะอยู่กับเนื้อกับตัวที่เป็นอิริยาบถปัจจุบันตามจริงเนี่ยไม่หายไปไหนยังติดตามเป็นเงาไปอย่างนี้ก็คือสัญญาณบอกอย่างหนึ่ง ว่าขันธ์ห้าเริ่มจะรู้ตัวว่ามันเป็นขันธ์ห้า แล้วก็ในระหว่างวัน นะ ใจเนี่ย ลักษณะที่มันเป็นคีย์นะคีย์สำคัญนะคือใจเนี่ยไม่แคร์ ว่าจะพลาดอะไรในโลกไปบ้าง แต่แค่ว่ามีอะไรที่เราพลาด มองไม่เห็นหรือว่า เห็นไปไม่ถึงอยู่ในปัจจุบันยกตัวอย่างเช่น บางคนเนี่ย เริ่มเข้าใจแล้วว่า สัญญาขันธ์เป็นยังไงเออคือความจำได้หมายรู้คือความสำคัญมั่นหมายนะว่านี่ไอ้นี่เป็นตัวเป็นตนหรือเปล่าเนี่ยอย่างเงี้ยรู้ หรือ พอเกิดความชอบใจไม่ชอบใจนะเกิดความรู้สึกว่าชิงชังหน้าใครขึ้นมาอยากจะไปด่านะอยากจะไปเอาคืนแล้วรู้ว่านั่นคือสังขารขันธ์ อันนี้ก็ ถือว่าใช้ได้แต่ อะไรที่มันยังไม่เคยเกิดขึ้น นะ ยกตัวอย่างเช่นทำสมาธิไปแล้วเกิดภาวะสว่างเหมือนไม่มีอะไรไม่มีบุคคล นี่ ไอ้ตัวนี้ก็ดีใจขึ้นมาว่าเฮ้ยเรา ถึงความรู้สึกว่าไม่มีตัวตนถึงความรู้สึกว่างสว่างนี่ลืมแล้ว ไม่รู้แล้วรู้ไปไม่ไม่เท่าทันแล้วว่าไอ้นี่ก็คือสังขารขันธ์อีกชนิดหนึ่ง สังขารขันธ์เนี่ยนะมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แต่เราไม่รู้ขันธ์ห้าเนี่ยมันไม่รู้ตัวของมันเองว่าไอ้นี่เป็น เป็นอีกการปรุงแต่งหนึ่งของจิต เป็นอีกสังขารชนิดหนึ่งที่มันเพิ่งปรากฏขึ้นมาเพราะของใหม่มาใหม่เนี่ยไม่คุ้น นึกว่าเฮ้ยเราเข้าถึงอะไรบางอย่างเนี่ยมีเราเข้ามา โดยที่ ไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะรู้ไม่เท่าทันแต่ถ้าหากว่าเป็นคนแม่นในหลักการ เนี่ยแล้วคุณแม่นแค่จุดนี้จุดเดียวเนี่ยนะ ไม่ต้องไปถาม ว่า ทำยังไงให้คืบหน้าเลยมันจะคืบหน้าไปเรื่อยๆเองคือขันเนี่ยขันธ์ห้าเนี่ยมันจะรู้ตัวของมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะว่า จะเกิดภาวะอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่มันเป็นแค่สังขารขันธ์ จะจะ มีภาวะอะไรขึ้นมาไม่ต้องสงสัยเลยว่า เฮ้ยเนี่ยไอ้ภาวะแบบนี้เกิดขึ้นแล้วจะทำยังไงต่อ ก็แค่เห็นมันเป็นสังขารขันธ์ที่มันจะต้องเสื่อมลงเป็นธรรมดา เห็นเหมือนกันกับที่เราฝึกเห็นหายลมหายใจมาตั้งแต่ต้น นะ แต่ถ้าเป็นตรงกันข้าม นี่เมื่อกี้พูดถึงสัญญาณบอกว่าขันธ์ห้ามันเริ่มรู้ตัวว่าเป็นขันธ์ห้าขึ้นมาแต่ถ้าเป็นตรงกันข้ามนะ ถ้ารู้เข้ามาในกายใจแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอาการเร่งๆอยู่ มันมีอาการอยากๆเบื่อเบื่ออยากๆอยู่ มันมันบอกไม่ถูกว่าเร่งเอาอะไร นี่ส่วนใหญ่นะมันจะเป็นสัญญาณบอกว่าเนี่ย ตัวคุณเนี่ยมันยังอยู่ นะแล้วก็พยายามให้ขันธ์ห้าเนี่ย มัน มันเกิดอะไรขึ้นมามันเกิดภาวะที่เป็นสมาธิมันเกิดภาวะสงบมันเกิดภาวะของมรรคผล คือ ยังไม่ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่ามรรคผลมันดียังไงนะ รู้แต่ว่าฉันจะปฏิบัติเอามรรคผลแหละ เพราะฉะนั้นนะโดยธรรมชาติธรรมดาของ คนที่มัน ยังไม่เคยเห็นนิพพานเนี่ย ยังไม่รู้ว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันไม่ใช่ตัวของเราจริงๆเนี่ย มันก็จะมีความอยากให้ขันธ์ห้าเนี่ยมันได้มรรคผลขึ้นมาซึ่งเมื่อใดก็ตามนะที่ขันธ์ห้ามันพยายามเอามรรคเอาผลให้ตัวเองนะมันก็จะมีตัวเองความอยากของตัวเองเนี่ย นะมาเป็นกำแพงขวางมรรคผล คุณไม่มีทางถึงมรรคผลด้วยกันอยาก ให้ขันธ์ห้าเนี่ยมันบรรลุธรรมนะ ต่อเมื่อขันธ์ห้ามันมันทำความรู้จักกับตัวเอง ทีละครั้งทีละหนทีละนิดทีละหน่อย กระทั่งรู้ชัดว่าตัวเองเป็นขันธ์ห้าอย่างบริบูรณ์นี่แหละตรงเนี้ย ภาวะทางธรรมชาติมันถึงได้ช่องเกิด จิตจะรวมเป็นสมาธิอีกแบบหนึ่งเนี่ยเหมือนเหมือนไอ้ กลุ่มแรกเนี่ยที่บอกว่ารู้บ่อยๆเทียบเท่าอยู่กับ รู้รู้ลมหายใจได้บ่อยๆเทียบเท่ากับตอนอยู่ในสมาธิเนี่ยนะกลุ่มนี้เนี่ย เป็นไปได้สูงที่คุณจะ มองเห็นว่าที่ลมหายใจเข้าออกอยู่เนี่ย มันเป็นรูปขันธ์ มันไม่ใช่ลมหายใจของคุณ มันไม่ใช่ลมหายใจของใครไม่ใช่สมบัติของใครเป็นสมบัติของความแตกพังอยู่ตลอดเวลา แล้ว พวกที่เห็นลมหายใจได้เรื่อยๆเทียบเท่ากับขณะอยู่ในสมาธิ นะ พวกนี้จะแจ่มแจ้งว่า ถ้าวันหนึ่งจะถึงมรรคผลเนี่ยมันไม่ได้มีมรรคผลให้ใคร มันจะรู้ขึ้นมาก่อนล่วงหน้าเลยนะว่าคนได้มรรคผลคนบรรลุธรรมเนี่ยไม่ใช่คนที่ได้รางวัลนะมีแต่ ภาวะความทุกข์อะไรบางอย่างมันถูกปลดปล่อยไป เหมือนท่านวชิราเถรีท่านเคย กล่าวไว้นะในสมัยพุทธกาลนะ เป็นภิกษุณีนะท่านบอกว่านอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเคยเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเคยดับไป นะมันไม่มีบุคคลมาตั้งแต่แรก คืนนี้ จะมาพูดถึงสิ่งที่ช่วยให้รู้สึกสงบจากความอยากเพื่อตัวตน ซึ่งมันก็จะทำให้คุณขยับเข้าใกล้ ความเป็นไปได้ นะที่จะให้ขันธ์ห้าเนี่ยมันรู้ตัวเองว่าเป็นขันธ์ห้า เนี่ยอันนี้คือคีย์สำหรับคืนนี้นะเราจะค่อยๆขยับไปทีละนิดทีละนิด คืนนี้เราจะพูดในแง่ว่าทำยังไง ให้ความรู้สึกในตัวตนมันสงบลง นะ สงบลงจากความอยากความอยากในตัวตนเนี่ยถ้าสงบลงได้เมื่อนั้นเหมือนกับเปิดทางโล่งๆให้ขันธ์ห้ารู้ตัวเองว่ามันเป็นขันธ์ห้านะ